ครับผม วันนี้วันพุธที่ 13 มกราคม ปี 64 ที่บ้านไม้ชายน้ำรีสอร์ทพัทลุงนะครับ มารับทำสระว่ายน้ำโดยทีมงานชะอวดก่อสร้าง 099 356 2652 ติดตามนะครับ นี่การทำสระน้ำวันนี้ก็เทคานนะครับ ใช้ปูนแผ่นสแตง240 ปูนแผ่นของเจริญสากิจ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่บรรยากาศ วันนี้เร่งเทปูนนะขณะนี้ 4:20 4 โมงเย็นนะครับ 4:20 กำลังเอาปูนโหลดปูนโหลดปูนลงช่อง เทคานรอบสระนะครับ โดยทีมงานชะอวดก่อสร้าง วันนี้ก็ก่อสร้างมาเกือบ 20 วันแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ทีมงานฝีมือคุณภาพ รับประกัน 10 ปีนะครับสระน้ำนี้ ควบคุมโดย นายประพันธ์ลอยตระกูลนะครับโกหน่อง ผู้รับเหมาชะอวดก่อสร้างวรพงศ์โดยวรพงศ์รอยตระกูล นะครับดูบรรยากาศวันนี้ก็เร่งกันนะครับ ติดตามนะครับติดตามทางช่อง YouTube ได้ ขั้นตอนการทำสระว่ายน้ำอย่างละเอียด มีอะไรก็โทรติดต่อมา 099 356 2652 รับ สร้างบ้านรับทำสระว่ายน้ำและงานก่อสร้างทุกชนิดนะครับ ติดตามมันนะครับ ทีมงานนี่ทีมงานชะอวดก่อสร้างนะครับ 099 356 2652 นะครับ เชื่อถือได้ครับทีมงานนี้ ทำงานไว ประสบการณ์มาก ทำงานมีขั้นตอนนะครับ ทุกอย่างเป๊ะ ตามหลักวิศวกร โอเคนะครับฝนจะตกแล้วหยุด ก่อนนะครับโอเคครับไว้เจอกันครับ